สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์จ้า วันนี้เราก็เกี่ยวข้าวนะคะทุกคน จารย์อ๊อดได้มาแล้ว มาตอนประมาณจะเที่ยงนี่แหละค่ะ เพราะว่ารอแดดมา ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย ตกคักตกแน่ค่ะพี่น้อง เอา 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 เช็ครถเตรียมพร้อมนะคะ วันนี้เราก็มีเกี่ยวข้าวประมาณ 20 กว่าไร่นะคะ แดดกำลังมาค่ะ สวัสดีค่ะเสี่ย สวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้า
ไม่ใช่ว่าเสี่ยก็ส่ง
<laughs> ต้มอึ่งติ
เออ ต้ม
โอ้ ต้มอึ่งไว้ให้ทีมงานค่ะพี่น้อง เสี่ยเจอต้มอึ่งไว้ให้ อึ่งเผาบ่ค่ะ
ทั้งอึ่งเผา อึ่งมาจากสวนยาง
ไข่บ่
ไข่
โอ้
ไม่ว่า คันมาแต่ 2 โมงเช้าแล้วเครื่องท่งเลยดิ
<laughs> โอ้ มันเปียก
ยังว่าเบิ่งแดด เบิ่งแดดเปียก
โอ้ย ตกคักตกแน่ค่ะ
ดีละ ดีละ แม่คุณแม่มาดีเด้อ
ลงกองเลยล่ะ ลงนี่บ่
ป๊าด ข้าวรวมเบิดพี่น้อง
แต่ให้นั่นจะพอตัวไปได้ จะเอาไปเฮ็ดแนว เอาไปกินเอา เอาเลย ยิงแนวไปเลย ครับ ให้มันเฝ้าตัวไป ให้ทั้งนี้ ให้เดียว เอารถคันนี้ล่ะ ฮะ เออ ยิงแนวรถ
ของเพิ่นจักไร่จ้ะอยู่หุ่น
โอ้ย เราขอเฮ็ดนำไร่หนึ่ง
โอ้
ลอยลอย มาต่อตัว นั่นเนี่ยไป
ฮะ อยากเจอ
เอา บ่ มีแต่ไม้ไผ่ล่ะ
มีแต่ไม้ไผ่ บ่มีตอ
เออ บ่ เก็บออกไปแล้ว ให้ย้อนก็เก็บออกไปแล้ว
โอ้ แดดมาแล้วพี่น้อง
เก็บออกไปแล้ว
พร้อมหรือยังจ๊ะ
ฮ้อนดากได้บัดนี้
เดี๋ยว
ฮ้อนดาก
เดี๋ยวผมยังล่ะ เดี๋ยวอย่าฟ้าวลง
ซื้อข้าวกล่องมาอยู่ค่ะ กินข้าวกล่องกันไหม
กินข้าวกล่องยังไงต้มอึ่งอยู่บ่ เถียง เดี๋ยวอย่าฟ้าวลงเด้อ
ไปซื้อน้ำมาไหมนี่
บอกให้ตาม
มีน้ำขวดไหม
มีแต่น้ำกระติกอะ
เดี๋ยวนะ ขวดอยู่เทิงเถียงอยู่
เดี๋ยวเบิ่งขวดในรถให้ฉันเทียม
นั่นในเทิงเถียงขวด
บอก
เดี๋ยวให้ได้อุ้มหนึ่งก่อน
เออ โอเค โอเค โอ้ มากินข้าวก่อนเหรอ ลุยกันเลยเหรอ
กินตอนถ่ายข้าวเลย
โอเค โอเค
อ๋อ เดี๋ยวสิบอกกันลูกพี่ไงก่อน
เอายังไงคือบ่ทันได้แก่นั่นปานใดว่าเขาสิมาให้พ่อติ
ฮะ เอาไหม สุกอยู่
ฮะ
เขาคือบ่ทันได้สุก
เอาเป็นหยัง
แม่นบ่
แต่เจ้าคนบ่ได้เอาไปขายไหม
แต่เขาเบาเพิ่นก็ยัง
เขาเป็นนายเพียบด
อันเขารอไป
เอียงก่อนแม่
จังหวะ เขามันเสื่อนยังเป็นอัน เขียวอยู่เอารถเสร็จ
เสี่ยโบ๊ท
มาแล้วก็เขียวรถ
ไปลุย เอาไม่กางร่มเหรอคะ
ไม่ครับ
บ่ต้องเอาขึ้นมาดอกมันดีดมันดีด
บ่
มันบ่อยู่มันจอบได้สีดันคนตกรถ
โอ้ขอกินกัน
ออกมาเด้อเขาจะตัดแค่นี้
ออกนะออกนะ
อันนี้ขวดน้ำกินเนี่ยแท้
เอาคนนำกินมาให้พี่ออนในอยเร็ว
เออน้ำรู้สึกเย็นเลย
เอาบอกไอ้การ
บอกว่านั่นเจ้าที่ห้าง
เออบอก
เออ จุดธูปจุดอะไรหน่อยนะคะ
ต้องว่าเหรอ
แต่ว่าอันหมากมันเหลืองมันแล้ว
เนี่ยเนาะ
อันซุ่มเนี่ย ขับกันไปหมด
ฝากเกี่ยวเด้อให้แล้วกกมันเอาขว้างนี้เราไปก่อนเพราะวันก็ละเจ้าอีกเจ้าหนึง ที่เจ้าที่เราล่ะแต่ว่า
เอากุญแจมาตั้งอะไร เอาไปตรงเพื่อน
เอากุญแจมาตั้ง ว่าสันว่า เอา
ยัง
เอาไม่บันนี่
เอาเฮ็ดหยัง
เอาเขาดิ
โอ้ยเนาะ
งัดออกเสือเด้อ
ดึงลูกออก
กุญแจเอากุญแจมาค่ายก่อน
งัดตัวนั้นเดี๋ยวมันออกเลย
นั่นละ
ไปพ่อใหญ่
เอาแน่เนี่ย สปอนเซอร์เต็มร้อย
ไปมัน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  โอ้ จานปอบอกยัง เสียไปยับรถนะ
ปิดไปก่อน
ไปอยู่ไป
เบิ่งอันนี้น้ำก็สายบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อนี้คิดว่าแดดจะบ่ออกค่ะพี่น้อง ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วเสี่ยโบ๊ทตอนนี้กี่โมงแล้วบ่ายเท่าไหร่ ประมาณบ่ายครึ่งนะคะ
บ่ายสอง
บ่ายสองค่ะ นี่ค่ะบ่ายสองแดดหัวตะออกก็เลย พาจันออดใหญ่มากเลยค่ะ จันออดจะเกี่ยวค่ะ <laughs> พากันภาวนาให้แดดมา เจ้าของนาเพิ่นก็อยากเขียวมาแต่มื้อเช้าเบิดละค่ะ เจ้าของนา เพิ่นก็ย่านฝนมาอีกเนาะแต่ว่า แค่รถก็ว่ามันเกี่ยวบ่ได้ มันยังมีน้ำอยู่ยังเปียกอยู่ <laughs> ได้ยินข่าวว่าจะมีฝนมาอีกนะคะทุกคน วันนี้แหละค่ะเขาว่าถึงวันที่19เขาบอกอ่ะ ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึง เอาเจ้าไปเบิ่งอีหยังล่ะพ่อใหญ่ เร็ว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  วันนี้งานแมคโครหยุดก่อนนะคะทุกคน ทำงานไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าทำก็ติดลมกันทั้งวันค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่องเท่ บ่องทมนะคะ มันลมค่ะพี่น้อง ก็คงจะได้หยุดถ้าพรุ่งนี้ตกอีกก็คงจะได้หยุดละค่ะ ที่แรกเมื่อวานวางแผนไว้ว่า เซโบจะขับแมคโคร แล้ว จันออสจะให้มาเกี่ยวข้าวนะคะ ผิดแผน เจ้าฝนใจร้าย เพิ่นมันค่ะ จารย์ออดมันนะคะ อยากเกี่ยวข้าว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ